รถยนต์ซูเปอร์คาร์ที่หลายคนจับตามองในปี สองพันยี่สิบหก คงหนีไม่พ้น Lamborghini Huracan รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ยังคงความเร้าใจไว้ทุกอณูด้วยดีไซน์สุดล้ำเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และสมรรถนะอันร้อนแรงที่พร้อมจะพาคุณทะยานไปสู่ความเร็วระดับสุดขีด Huracan สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่เกือบทั้งหมด ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกการออกแบบภายในและระบบเครื่องยนต์ที่อัดแน่นไปด้วยพลังและประสิทธิภาพ มันคือการผสมผสานระหว่างความดิบและความหรูหราอย่างลงตัวที่สุด เริ่มจากการออกแบบภายนอก Lamborghini Huracan สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเส้นสายที่เฉียบคม และมีความเฉพาะตัวมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกก้าวร้าว และดุดันมากกว่ารุ่นก่อนไฟหน้าเลดรูปทรง Y-shape ยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ดึงดูดทุกสายตาช่องรับอากาศด้านหน้า และด้านข้างถูกออกแบบ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนรวม ถึงเพิ่มแรงกดอากาศที่ตัวรถเวลาวิ่งด้วยความเร็วสูง ส่วนด้านท้ายรถติดตั้งดิฟฟิวเซอร์ใหม่ที่ช่วยให้การทรงตัวดีขึ้น และแน่นอนปลายท่อคู่คู่ออกแบบใหม่ แบบไทเทเนียมให้เสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ วี สิบ ดังกระหึ่มสะใจไม่แพ้ซุปเปอร์คาร์ใดในโลก ภายในห้องโดยสาร Huracan สองพันยี่สิบหก ได้รับการยกระดับให้หรูหราขึ้น ด้วยวัสดุระดับพรีเมียมทั้งหมด แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ โดยเน้นความทันสมัย และการใช้งานที่สะดวกหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่าเดิมรองรับระบบสัมผัสเต็มรูปแบบ พร้อมเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างครบถ้วนพวงมาลัยทรงสปอร์ต พร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ถูกออกแบบให้มีความรู้สึกมั่นคง และตอบสนองได้ดีในทุกการขับขี่เบาะนั่งหุ้ม Alcantara พร้อมฟังก์ชันปรับระดับไฟฟ้ารองรับสรีระของผู้ขับและผู้โดยสารอย่างลงตัวเพิ่มความสบายแม้ขับในระยะ พัทางไกล ในส่วนของเครื่องยนต์ Lamborghini Huracan สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ วี สิบ ขนาด ห้าจุดสอง ลิตรแบบ Naturally Aspirated ที่เป็นที่รักของแฟนพันธุ์แท้เสียงคำรามยังคงดิบ และเร้าใจมอบกำลังสูงสุดถึง หกร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ Dual Clutch เจ็ด สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้การออกตัวเฉียบคมและควบคุมทิศทางได้แม่นยำ ในทุกสภาพถนนอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาเพียง สองจุดเก้า วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบกันสะเทือนของ Huracan รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ตอบสนองได้ดีขึ้น โดยใช้เทคโนโลยี MagneRide ที่สามารถปรับความหนืดของโช้คอัพได้ตามสภาพถนน และรูปแบบการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมดสตรีท สปอร์ตหรือคอร์สก็สามารถมอบประสบการณ์การขับขี่ที่แตกต่างกันได้อย่างชัดเจน ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกยังคงอยู่เช่นเคย พร้อมคาลิเปอร์เบรกแบบ หก ลูกสูบด้านหน้า และ สี่ ลูกสูบด้านหลังมั่นใจได้ว่ารถจะหยุดนิ่งได้อย่างปลอดภัยแม้ใช้ความเร็วสูง ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็ถูกใส่มาให้อย่างครบถ้วน เช่นระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring และระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดและการเคลื่อนที่ในที่แคบเป็นเรื่องง่ายรวมถึงระบบเชื่อมต่อ Lamborghini Connect ที่สามารถเช็คสถานะของรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันแรงดันลมยาง หรือกำหนดตารางบำรุงรักษา แม้จะเป็นรถที่เน้นด้านสมรรถนะแต่ Huracan สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ลืมความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้ระบบ Start Stop และ Cylinder Deactivation ที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นเช่น เมื่อติดไฟแดงหรือขัด